อ้าวด้อมส้มขาดผู้นำแล้วครับตอนนี้ <laughs> เมื่อวานยังปากแจ๋วปากซิ่งอยู่เลยนะฮะ เมื่อวานยังไปปากแจ๋วปากซิ่งโอ้โหชุมนุมอยู่ตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ยังไปขู่เพื่อไทยอยู่เลยนะครับยังไปขู่เพื่อไทยบอกอย่าหักหลังก้าวไกลนะ อย่าไปเป็น พรรครัฐบาลนะอย่าทิ้งก้าวไกลนะ ไม่งั้นโดนแฉแน่ว่างั้น เดี๋ยวโดนแฉหมดนะครับถ้าเกิดว่าทิ้งก้าวไกลอ่ะนะพรรค พวกนี้จะแฉหมดเลย นะ ปรากฏว่าศาลไม่ใช่ตำรวจไปขออัยการ นะครับ บอกว่าขอถอนประกันได้ไหม เพราะว่าทำผิดเงื่อนไขเยอะแยะเต็มไปหมดเลย นะก็คือว่าไอ้อานนท์นี่ได้ประกันตัวออกมานะครับ แล้วก็ มีเงื่อนไขว่าห้ามไปชุมนุมนะครับกระทบกระเทือนสถาบันอีกห้ามออกนอกประเทศห้ามออกบ้านยามวิกาลห้ามอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าทำผิดเงื่อนไขการประกันตัว หลายข้อมาก นะฮะก็เลย โดนรวบเรียบร้อยแล้วมั้งป่านนี้ นะเห็นว่า เมื่อวานนี้ตำรวจก็ไปรวบเรียบร้อย แหมอานนท์ นะครับ <laughs> นำพา ด้อมส้มตอนนี้ก็ไม่เหลือแกนนำใครแล้วมั้งนี่ นะ ก็เหลือแต่ว่าแกนนำแบบตัวประกอบอะ นั่นแหละครับหาเรื่องติดคุกนะพอตอนติดคุกนะแหม ขาอ่อนแรงมาทีเดียวนะครับเป็นโรคขาอ่อนแรงต้องหิ้วปีกกันไป นะต้องไปตัดผมตัดอะไรพอตัดเผ้าไป ออกมาพร้อมกับไอ้ไม้ระยองนั่นแหละครับไอ้ไม้ระยองตอนนี้ไปบวชอยู่ นะก็ถือว่ารอดตัวไปไปบวชแล้วไม้ระยอง นะครับด้อมส้มก็ดูไว้ครับสุดท้ายเป็นยังไงฮะ ติดคุกติดตาราง นะติดคุกติดตารางเดี๋ยวแต่ไม่แน่นะครับก็อาจจะได้ออกมาอีกก็ได้เพราะว่าคน พวกนี้เนี่ยเขาเป็นสสเป็นอะไรก็เดี๋ยวไปประกันตัวได้แล้วนี่ใช่ไหม ก็เดี๋ยวไปขอยื่นหลักทรัพย์ยื่นอะไรใช้ตำแหน่งสสมาประกันตัวอีก เดี๋ยวก็ผิดเงื่อนไขศาลอีก ดูอย่างไอ้แพนกวินเนี่ยครับโอ้โหผิดไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้วก็ยังออกมาได้นะ บอกขอมาสอบขอมาสอบจนมาเป็นนักวิชาการนั่นนะ เที่ยวเดินสายตะเวนตามมหาลัยต่างๆเป็นนักวิชาการแพนกวินนะ แล้วนี่โอ้โห ใหญ่กลางครับสภาอะไรตอนเนี้ยก้าวไกลอ่ะนะโดยเฉพาะวิโรจน์นี่กลางเลยเอาเปล่าเอาเปล่าจะเอาเปล่าเอาเปล่า ทำตาเหลือกตาหลนนะเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าใครจะเอาใครจะเอามาดิมาดิเอาเปล่าอยู่นะ นะครับเดี๋ยวก็เนี่ยคนพวกนี้แหละไปประกันตัวอานนท์ใหม่ นะ ก็เข้าเข้าออกออกคุกอยู่อย่างนี้แหละประเทศไทยเราก็ไม่สงบง่ายๆหรอก นะครับเดี๋ยวก็ได้มาอีกเรื่อยๆครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาชุมนุมกันอีกนะ ไปกดดันนะเพื่อไทยอีกนะทะเลาะกับเพื่อไทยอีกมั้งตอนนี้เพื่อไทยก็จะทิ้งก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ย ผลักถีบก้าวไกลให้ไปเป็นฝ่ายค้าน นะเดี๋ยวสักพักก็มาประท้วงเพื่อไทยอีกแล้วมั้ง <laughs> ส้มแดงตอนนี้ก็ทะเลาะกันเองนะตอนนี้ นะครับ ฝั่งเพื่อไทยนี่ก็จะหนีก้าวไกลอย่างเดียวเลย นะชลน่านก็บอกโดนจับคุมถุงชนนะไม่อยากแต่งด้วยอยากจะเลิกตอนนี้เจ้าบ่าวไปแล้วหมดสิทธิ์แล้ว นะเขาก็เตรียมไปหาเจ้าบ่าวคนใหม่ เจ้าบ่าวป้อมเจ้าบ่าวเสียหนูอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ มาดูซิคนไหนจะพอที่ว่าจะแต่งงานกันด้วยแต่งงานกันใหม่ได้มาสู่ขอกันนะมาสู่ขอกันนะ <laughs> ไอ้พวกแกนนำก็ติดคุกไปนะครับ เนี่ย มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับอย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ